สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตามที่สัญญากันไว้ว่านะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำให้ต้นฤาษีผสมนะคะ ของเรานะคะเป็นพุ่มสวยนะคะ ตั้งแต่ต้นยังเล็กค่ะ ว่ามาดูกันเลยค่ะว่ามีวิธีการนะคะ ในการทำอย่างไรค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือต้นฤาษีผสมที่เรานะคะได้ทำการปลูกและปักชำไว้จนรากเขาเดินได้ เต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าต้นของเขาจะมีลักษณะที่ยืดยาวนะคะ ไม่เป็นพุ่มสวยไม่แตกเป็นกอนะคะ เห็นไหมคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องทำการเร่งให้เขา แตกยอดใหม่นะคะ แล้วก็แต่งทรงพุ่มเขานะคะ เพื่อที่จะให้ต้นฤาษีผสมของเราเป็นพุ่มสวยตั้งแต่ต้นยังเล็กอยู่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็ยืดยาวเลยนะคะ เพราะว่าเราทำการชำไว้แล้วเราเอาไปไว้ตรงที่ร่มนะคะทำให้เขายืดนะคะ เพื่อที่จะหาแสงนะคะ ไม่เป็นพุ่มสวย วิธีการที่เราจะทำให้เป็นพุ่มนะคะ ตั้งแต่ต้นยังเล็กก็ง่ายค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรานะคะทำการ ตัดแต่งกิ่งเขาค่ะ โดยเราจะทำการตัดบริเวณตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดออกมาใหม่นะคะ อุปกรณ์นะคะก็ ไม่ยุ่งยากนะคะ อุปกรณ์ก็ใช้แค่กรรไกรนะคะ หรือว่านะคะเพื่อนๆใช้ไม่มีกรรไกรก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งแทน ถ้าไม่มีก็อาจจะใช้มือหักเอาก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ นี่ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ บริเวณลำต้นเขานะคะ เขาจะมีนะคะ รากเล็กๆนี่ค่ะ งอกออกมาแบบนี้นะคะ เราสามารถนำดิน หรือว่าเป็นวัสดุอย่างเช่นพวกแกลบนะคะ หรือว่าจะเป็นฟางนะคะ เป็นหญ้าแห้งๆเนี่ยเอามาปิดโคนเขาไว้นะคะ เพราะว่าต้นฤาษีผสมเขาจะไม่ชอบให้แดดมาโดนตรงต้นของเขาแบบนี้นะคะ จะทำให้ต้นเขา แห้ง ตายได้ค่ะ ทำการตัดแบบนี้เลยนะคะ โดยนับจากข้างล่างมาประมาณสัก2ข้อตาค่ะ ส่วนกิ่งที่เราตัดแล้วอย่าทิ้งค่ะเพื่อนเอาไปทำการปักชำใหม่เลยค่ะ ค่ะ การตัดมาแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ บริเวณที่เราตัดนะคะ ถ้ามีปูนขาวหรือว่าปูนแดงนะคะ เราสามารถนำมาทาเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ ของต้นฤาษีผสมของเราไม่ให้เป็นเชื้อรานะคะ เมื่อตัดเขาก็จะแตกยอดมาทางนี้ 1 ยอด อีกยอดทางนี้นะคะ เมื่อทางนี้ยาว ยอดทางนี้ยาวขึ้น เราก็ทำการตัดอีก เขาก็จะแตกยอดเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ทำให้ต้นฤาษีผสมมีลักษณะเป็นพุ่มที่สวยงาม ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ต้นฤาษีผสมของเราสวยและเป็นพุ่มสวย เราจึงจำเป็นที่จะต้องทำการ ตัดแต่งกิ่งให้เขา สม่ำเสมอนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ การทำก็ไม่มีวิธีการที่ยุ่งยากใดๆ เพียงแค่เราตัดกิ่งเขาแค่นั้นนะคะ ก็จะสามารถเร่งให้เขาแตกยอดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องเอาสารอาหารไปเลี้ยงยอดที่สูงนะคะ เมื่อเราตัดออกแบบนี้เขาก็จะเลี้ยงเฉพาะบริเวณนี้ทำให้เขาแตกแขนงขึ้นมาใหม่ เป็นพุ่มที่สวยงามนั่นเองค่ะ การขยายพันธุ์ฤาษีผสมก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ เพียงแค่เรานะคะ ใช้กิ่งของเขานะคะ มาทำการปักชำก็สามารถทำการขยายพันธุ์ให้เขาเจริญเติบโตได้แล้วนะคะ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์ต้นฤาษีผสมนั้นนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งการใช้เมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดของต้นฤาษีผสม แล้วก็ ใช้กิ่งนะคะ ปักชำและก็ยอดนั่นเองค่ะ ยอดเขาก็สามารถนำมาทำการปักชำได้นะคะ หรือบางคนเขาเอาใบเนี่ยค่ะไปทำการชำนะคะ ก็ทำให้ติดรากเหมือนกันนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะชอบวิธีการไหนนะคะว่า จะสะดวกนะคะ แต่การปักชำด้วยกิ่งเนี่ยจะทำให้เขาโตเร็วนะคะ โตง่ายนะคะ อย่างต้นนี้ยืดเราก็ทำการตัดเลยค่ะ ตัดบริเวณ นับประมาณสัก2ข้อตาแล้วก็ตัดเลยนะคะ เพื่อต้องการให้เขาเป็นพุ่มที่สวยงามนะคะ อันนี้นะคะกิ่งนี้ เราจะเอามาปักในถุงเดิมก็ได้นะคะ การทำแบบนี้นะคะก็คือการแก้ปัญหาต้นฤาษีผสมที่ ยืดยาว แต่เราต้องการที่จะทำให้เขาเป็นทรงพุ่มสวยในทันที เราก็ทำวิธีการนี้ได้เลยค่ะอันนี้ยาวเราก็แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ตัด ชึบนะคะ แล้วก็นำ กิ่งเดิมเนี่ยค่ะ ไปปักชำในถุงเดิมค่ะ อันนี้เราก็เด็ดใบด้านล่างออก เพราะว่าบริเวณนี้นะคะ รากเขาจะออกตรงบริเวณข้อตรงนี้นะคะ เราก็ลิดใบออกนะคะ แล้วก็ทำการปักลงไปในดินให้มิดข้อที่1นะคะ แบบนี้ค่ะ กดให้แน่นป้องกันไม่ให้ต้นเขาล้มนะคะ อันนี้นะคะ กิ่งนี้เราก็ตัดส่วนตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าตรงข้อตรงนี้เราต้องการที่จะให้เขาจมลงไปในดินเลย เพราะว่ารากเขาจะออกตรงนี้นะคะ ก็ตัดกิ่งนี้ออกเลยนะคะเพื่อน ตัดนี่ กิ่งนี้ก็จะมีข้อ ที่รากเขาจะออก เราก็เอาไปปักชำได้เลยค่ะ รากเขาจะออกบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ มองเห็นไหม นี่ค่ะ เราก็ทำการปักชำลงไปเลย ในถุงเดิมนะคะ นี่ก็จะได้ จะทำให้เราได้ต้นฤาษีผสมที่เป็นพุ่มสวยในทันทีค่ะ อันนี้เป็นการแก้ปัญหา ต้นฤาษีผสมต้นยืดยาวนะคะ ถ้าเราต้องการให้เขาเป็นพุ่มสวยทันทีก็สามารถนำวิธีนี้นะคะ ไปทำได้เลยค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาเขาไปวางไว้นะคะ ในบริเวณที่มี ในร่มก่อนนะคะ ประมาณสัก7วันนะคะ รากเขาจะงอกออกมา เราค่อยนำเขาไปวางไว้ตรงที่ที่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอค่ะ รดน้ำก็ช่วงที่เราปักชำใหม่ๆก็3วันครั้งค่ะ ไม่ควรรดทุกวันนะคะ เพราะจะทำให้ เขาลำต้นเขา เขาเรียกอะไรเน่าได้นะคะ ใบที่ไม่สวยเราก็เด็ดทิ้งเลยค่ะ เพื่อเป็นการลดการคายน้ำทำให้เขาติดรากเร็วขึ้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นพุ่มในทันทีเลยนะคะ วิธีการนี้ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะเพื่อน อันนี้ก็ เป็นนะคะ เคล็ดลับนะคะง่ายๆนะคะ บริเวณนี้ที่มี รากเขาออกมา เราก็หาเศษใบไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นเศษฟางนะคะ เอามากลบตรงโคนแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ชอบแดด ไม่ชอบให้แดดมาโดนนะคะ ถ้าทำให้ต้นเขาเหี่ยวหรือว่า ตายง่ายนั่นเองค่ะ นี่ แค่นี้ก็เป็นพุ่มสวยงามแล้วนะคะ อันนี้มาดูนะคะ ต้นที่เราทำการตัดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะเว้นไว้สูงหน่อยนะคะ อันนี้น่าจะเว้นประมาณสัก3ข้อตานะคะ จะมีลักษณะสูงแบบนี้ แต่ว่าเขาจะแตกยอดออกมาใหม่เห็นไหมคะเพื่อน นี่แตกออกมาใหม่ 2กิ่งแบบนี้ค่ะ เมื่อกิ่ง นี้ยาวเราก็ทำการ ตัดอีกค่ะ เขาก็จะแตก มาใหม่นะคะ ก็จะทำให้ต้นเขาเป็นพุ่มนะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ได้มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองนะคะ ไปทำตามดูนะคะ ได้ผลอย่างไรก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟัง ทางด้านล่างได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ